เอาครับ บัดนี้วิถีบ้านๆข้างทางมาพ้อกันได้แล้วครับ อีกหนึ่งอาชีพครับ ข้างทางเฮานี่แหละครับ
ข้าวเมาครับผม
เออ ขายหยังแน่อีพ่อ
มีข้าวเมา มีไข่นกกระทา ถั่วต้ม ข้าวหมาก
เออ
มีถั่วต้ม
นี่ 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 ถั่วต้ม อันนี้ข้าวหมากบ่ครับนี่
ครับ ข้าวหมาก
อันนี้ดี
ไข่นกกระทาต้ม
ไข่นกกระทา ข้าวเมา
ครับ
โอ้ นี่แหละครับ คืออีก
ข้าวเมาทรงเครื่องนะครับผม
ข้าวเมาทรงเครื่อง
เออ ผลไม้เฮ็ด แต่ว่าสิได้แต่ละบาท
เออ
ก็ยากลำบากอยู่ครับผม
นี่อีกหนึ่งอาชีพวิถีบ้านๆข้างทางเฮาเนาะ
ครับ
นี่คือย่างเอาอันบ่
ย่างขายครับผม
โอ้
ย่างขายกว่าสิได้ก็ โอ้ เมื่อยอยู่คือกันล่ะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็น
โอ้
ยามมื้อแลงก็พอได้ใช้แหน่ บ่ได้เก็บได้หยังหรอกครับผม พอได้ซื้อกับ
นี่แหละครับ
ข้าวกินนี่ล่ะ
นี่ครับ อีสานบ้านเฮาก็จังซี่แหละครับ หาบาท
หากินแลง
หาบาท แม่นบ่ครับ
หาเช้ากินแลง
เออ
บ้านพวกเจ้าน้ำไหลบ่
ก็หลายอยู่
นั่น
บ้านพวกกลางบ่ บ้านนี้ก่อน
ทางบ้านทางเกษตรพุ้นล่ะครับผม
เออ
โอ้ มันเบิ่งแถวบุญเนี่ย
เอาสิอุดหนุนเพิ่นอยู่เด้ครับนี่ อุดหนุนบักถั่วถุงนี่ครับ เอา
ผม
บ่ต้องใส่ถุงครับ บ่ต้องใส่ถุง
ครับ ขอบคุณครับ
ผมนี่ อุดหนุน โอ้ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง อุดหนุนกันนี่ครับ วิถีบ้านเฮาก็
ไปไป
อุดหนุนกันครับนี่ ไอ้พ่อเฮา
ครับ
บ่ อีพ่อนั่น พ่อได้นี่ครับ
แถวว่าดีวะ
นี่แนะนำกัน ให้อีพ่อเฮา เนี่ยนำกันนี่ละ เออ นี่นะครับ ครับ
ครับ
ให้อีพ่อเฮาครับ
ครับ
บ่เป็นหยังครับ อุดหนุนกันเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ บ้านอยู่นี่บ่ครับผม
บ้านอยู่นี่ละ ว่าปีนี้ละครับ
<laughs> ผมก็มาขายเรื่อยอยู่นี่ครับ
บ่
ส่วนมากสิมาเสาร์อาทิตย์แหละครับผม
โอ้
แต่วันปกติก็ไปแถวไกลๆ เนี่ย แถวสารคามมา
เอา
ครับ ครับ
เอาไปได้นั่นไปมาทุกมื้อแล้วก็ขาย
เอา ขอบคุณหลายๆครับผม เอา โชคดี โชคดีเด้อ มันมาน
ครับ โชคดีครับ
ครับผมครับ